สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day อีกเช่นเคยนะคะ ประจำวันที่ 24 มกราคม 64 ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ และทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะคะ สำหรับยอดดอยและยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายนะคะจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยค่ะ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ก็มีกำลังอ่อนค่ะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ในระยะนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีกำลังอ่อน ก็ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน ยังคงมีสูงอยู่มากนะคะ ระวัง PM 2.5 กันด้วยค่ะ ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากาก เพื่อป้องกัน PM 2.5 และโรคโควิดค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกความเร็ว 8-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดพะเยา อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศานะคะ และสูงสุด 31 องศาค่ะ ที่แม่ฮ่องสอนต่ำสุดและสูงสุดนะคะ ก็เท่ากับที่พะเยาเลยค่ะ 14 องศาและ 31 องศานะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศา สูงสุด 33 องศาค่ะ และจังหวัดสุดท้ายของภาคเหนือในวันนี้นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาเซลเซียส และสูงสุด 35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 13-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดเลยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 13 องศา สูงสุดก็ 33 องศาค่ะ จังหวัดมหาสารคาม ต่ำสุด 15 องศา และสูงสุด 33 องศาค่ะ จังหวัดนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศา และสูงสุด 33 องศาค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศา และสูงสุด 33 องศาค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาค่ะ และสูงสุด 34 องศา จังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดก็ 20 องศานะคะ และสูงสุด 33 องศาค่ะ จังหวัดราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาค่ะ และสูงสุดก็เท่ากับกาญจนบุรีเลยนะคะ 33 องศาค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งนะคะ คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ที่จังหวัดระยอง อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 22 องศาเซลเซียส และสูงสุด 32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกเป็นละอองละอองนะคะ ตอน 9 โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนตอน 9 โมงถึงเที่ยง 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอน 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนตอน 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย 0.6 มิลลิเมตร แล้วก็เที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ 1.0 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 1 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะคะ 0.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน 10 โมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ มีลมโชยนะ ปริมาณฝนตอน 10 โมงเนี่ย 0.2 มิลลิเมตร แล้วก็ตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ 1.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะคะ มีฝนตกตอนบ่าย 3 โมงค่ะ ถึง 5 โมงเย็น ปริมาณฝนก็ 0.4 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้นะคะก็ยังมีฝนอยู่ค่ะ ที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีฝนตกตอน 11 โมงค่ะ ถึง 6 โมงเย็นเลยนะ ปริมาณฝนตอน 11 โมงถึง 6 โมงเย็นเนี่ย 2.0 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนแล้วนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย